สวัสดีค่ะร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะลูกค้าจะพามาดูเครื่องโรยเมล็ดเก่าญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นYANMAR รุ่น HK205B นะคะ ตัวนี้จะมี2ช่องใส่ แกบดินนะคะ หรือว่าเมล็ดข้าว เป็นไฟ 110 ค่ะ ตรงนี้ก็ต่อปั๊มน้ำนะคะสำหรับโรยหน้าดิน เดี๋ยววันนี้เรามาดูการทำงานการทำงานของตัวเครื่องกันนะคะ ช่องนี้เราจะใส่แกลบใส่ข้าวเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็กบหน้าด้วยดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกัน เดินเครื่องเลยค่ะ ก็จะโรยข้าวนะคะ ใส่ลงไปด้วยน้ำ กบด้วยดินอีกหนึ่งชั้นนะคะ ด้านท้ายนะคะจะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ป้องกันถาดตกนะ นี่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ